อุ้ย มื้อนี้คือโชคดีคักแท้ครับ มื้อนี้ มาหยอดน้ำกรดอยู่สวนยางครับ พ้อเห็ดปวกเต็มเลยบาดนี้ ป๊าดโธ่ ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก อุ้ย เบิ่งพี่น้อง พี้ ไผน้อมาย่างเตะถิ่มล้มแซวอยู่พี้ โอ้ โชคดี โชคดีคักครับ มื้อนี้โชคดีคัก ป๊า พี้ จุ่มหนึ่งอยู่พี้ อุ้ย ได้หลายคักเลยเห็ดปวกมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้คัก ได้คักมื้อนี้ หลายคักพี้ อู้ พี่น้อง พี่น้องพี้ ทั้งพี้ดอกจุ่มๆ ครับ ป๊าด จุ่มๆ เลยทั้งนี้ อู้ ถอนขึ้น ปึ้ง อุ้ย ดอกกำลังพอดีงามเลยครับ อู้ มีแต่ดอกงามๆ หลายคักมื้อนี้ เห็ดปวก โอ้ย เอาบ่ครับพี่น้อง มาเอาไปแกงนำกันเด้อ มันหลายมื้อนี้ครับ เอาไปแกงกินซอยกันมื้อนี้ หลายหลายมื้อนี้ อู้ พี้ เบิ่ง อุ้ย โชคดีครับพี่น้องเอ้ย มาสวนยาง พ้อเห็ดปวกเต็ม มีแต่ดอกใหญ่ๆ อู้ ใหญ่คัก มา มา มาเอาไปแกงนำกันครับมื้อนี้ เห็ดปวก